ขอโอกาส ท่านพระเถรานุเถระ ผู้อำนวยการผู้ดำเนินการ การฝึกซ้อมสอบซ้อมอบรมพระอุปัชฌาย์ ทุกรูป และขอแสดงความชื่นชมยินดี ต่อว่าที่พระอุปัชฌาย์ ในที่ประชุมนี้ทุกรูป เนื่องจากเวลา มีจำกัด ผมก็จะพูด รวบรัด ในประเด็นที่ ท่านทั้งหลาย มีข้อ ขบคิดอยู่ในใจเรื่องของการ สอบข้อเขียนก็ดีหรือสอบ ภาคปฏิบัติที่ผ่านมาก็ดี เราเตรียมอะไร ในการอบรมพระอุปัชฌาย์เนี่ยท่านจะได้ยินคำสามคำ ผ่านหูอยู่เรื่อย แบบแผน แบบอย่าง แบบฉบับ แบบแผนคือ หลัก การที่ กำหนด แนวทางปฏิบัติ กำหนดเป็นเส้นทางให้เราเดินเป็นแผน เราจะเริ่มเดินตามเหมือนกับแผนที่แล้วมันเป็นแบบ อย่าง ก็คือเอาสิ่งที่อยู่ใน แบบแผน มาเป็นวิธีปฏิบัติ ส่วนแบบฉบับก็คือแบบอย่างนั่นแหละ ทำตามๆกันจนเป็นจารีต เป็นข้อสัญญัติ เราก็จะต้องปฏิบัติตาม ถามว่าใน การเราที่เรามาอบรมที่นี่อะไรคือแบบแผน อะไรคือ แบบอย่าง อะไรคือ แบบฉบับ แบบแผน ท่านจะเห็นเองว่า มาจากสามแหล่งด้วยกัน หนึ่งมาจากพระวินัย จากพระไตรปิฎกวินัยปิฎก ท่านไม่สามารถอ่านภาษาบาลีได้ก็ดูวินัยมุข อย่างที่สอง กฎหมายบ้านเมือง พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ฉบับที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน กฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 17ระเบียบมหาเถรสมาคมว่าด้วย การปฏิบัติ หน้าที่ของพระอุปัชฌาย์ อันนี้คือกฎหมายเขาเรียกกฎหมายแม่กฎหมายลูก กฎมส.ระเบียบมส.เป็นกฎหมายลูก สอบทั้งนั้น ส่วน จารีตนั้นเขาจะเขียนไว้ในระเบียบ ปฏิบัติหน้าที่พระอุปัชฌาย์ 2537 ว่าข้อ 5 ถ้าไม่กำหนดเป็นอย่างอื่น วิธีการ ฝึกซ้อมสอบซ้อมพระอุปัชฌาย์ ให้ยึดแนวปฏิบัติในการบรรพชาอุปสมบท แห่งลัทธินิกายสงฆ์ ลัทธินิกายสงฆ์เขาปฏิบัติมาอย่างไรก็เดินตามนั้น อันแรกก่อน แบบแผนจากพระวินัยเนี่ย แค่กำหนดว่าผู้ที่จะเป็นพระอุปัชฌาย์ ต้องมีพรรษาครบ10และตอนหลังคนพระเนี่ยตั้งตัวเองเป็นพระอุปัชฌาย์ พระพุทธเจ้าก็เพิ่มคำว่า ผู้จะเป็นผู้อุปัชฌาย์นอกจากจะทศวัสสะพรรษาครบ10อติเรกะทศวัสสะ หรือพรรษาเกิน10ต้องเป็นพยัตตะฉลาด ปฏิภละมีความสามารถ จึงจะเป็นอุปัชฌาย์ให้การอุปสมบทได้ ท่านทราบไหม ถ้าไม่ฉลาดไม่สามารถพรรษาครบ10ตั้งตนเป็นพระอุปัชฌาย์มีความผิดอะไร ตามพระวินัย ประดับความรู้นะ ผมยังจะไม่เฉลยนะ แต่ผมถามท่านใหม่ ทุกวันนี้พรรษาครบ10ฉลาดสามารถ ไม่ได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์แต่บังอาจให้การอุปัชฌาย์อุปสมบท ไม่ถามอาบัติครับ ติดคุกนานเท่าไหร่ เห็นไหม เพราะฉะนั้นที่บอกว่า พระวินัยเนี่ย ปรับแค่อาบัติ แต่กฎหมาย จำคุก และท่านจะเชื่อใครครับ ไปปลงอาบัติ หรือว่าจะยอมติดคุก พระสงสัยครับ ตอนออกพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับแรกในประเทศไทย ก่อนนั้นไม่เคยมี เรียกว่าพระราชบัญญัติลักษณะปกครองคณะสงฆ์รศ.121 สมัยรัชกาลที่ 5 ตรงกับพ.ศ. 2445 มหาเถรสมาคมในพรบนี้ผมให้ท่านไปดูนะครับไม่มีสักมาตราเดียวที่บัญญัติเรื่องการแต่งตั้งถอดถอนพระอุปัชฌาย์หรือโทษ เกี่ยวกับการเป็นพระอุปัชฌาย์ แต่ได้เกิดประเพณีปฏิบัติโดยมติ มหาเถรสมาคมในสมัยนั้นว่า ทั่วประเทศต้องมีการแต่งตั้งพระอุปัชฌาย์ ใครไม่ได้รับการแต่งตั้ง จากส่วนกลางไปเป็นพระอุปัชฌาย์ ผิดกฎหมาย เกิดกรณี ครูบาศรีวิชัย เป็นกรณีโด่งดังเพราะตั้งตนเป็นพระอุปัชฌาย์ ทั้งที่ท่านบอกว่าท่านเป็นพระอุปัชฌาย์มาก่อน ท่านไปดูเองนะครับ กฎหมายพระธรรมวินัย สับสน จะปฏิบัติอย่างไร พอพรบฉบับนี้ออกมา สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณยวโรรส ผู้ทรงปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชยังไม่ได้เป็นสังฆราชนะครับแต่ปฏิบัติหน้าที่ประธานมหาเถรสมาคม ทรงมีพระมติเขียนอธิบายไว้ ในแถลงการคณะสงฆ์ เกี่ยวกับพรบคณะสงฆ์ว่า ฉบับแรกนี้ว่า พระสงฆ์ต้องปฏิบัติตาม นอกจากพระวินัยแล้วต้องปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมือง โดยมีการอ้าง พุทธพจน์ว่า อนุชานามิภิกขเวราชูนัง อนุวัติตุง พระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายอนุวัตคล้อยตามพระราชา เมื่อพระราชาออกกฎหมายบ้านเมืองก็ต้องปฏิบัติตาม ลองสิครับบ้านเมืองเขาไปไหนท่าน ต้องมีพาสปอร์ต ท่านเอาแต่ใบสุทธิไปเขาจะให้เข้าไหม พระธรรมทูต มันก็จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายสากลบ้านเมือง พระพุทธเจ้าตรัสไว้นานแล้ว เมื่อรัชกาลที่ 5 ตราพรบลักษณะปกครองคณะสงฆ์รศ121 2445 พระสงฆ์ก็จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมือง 2 พระวินัย และสมเด็จพระมหาสมณเจ้าเพิ่มไปอีกข้อหนึ่งคือ จารีต ท่านไปอยู่ที่ไหนในโลกนี้นะครับ ดูสามอย่าง สิ่งที่ท่านถือปฏิบัติหนึ่งสอดคล้องกับกฎหมายบ้านเมืองของเมืองไทยของประเทศนั้นๆหรือไม่ สองพระวินัยว่าอย่างไร สามจารีตที่ครูบาอาจารย์ในเมืองไทยในสำนัก หรือแม้กระทั่งในวัดที่ท่านอยู่ ถือปฏิบัติอย่างไร ต้องไม่ขัดกันนะครับสามอย่างเนี่ยต้องไปด้วยกัน มาดู กฎหมายเอาผมพูดเรื่องของพระวินัยก่อนนะครับต้องไม่ขัดกับกฎหมายบ้านเมือง ผู้ที่จะเป็นพระอุปัชฌาย์พระวินัยกำหนดว่าต้องมีพรรษา เต็ม10กฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่17เขียนคุณสมบัติไว้ข้อหนึ่งว่ามีพรรษาพ้น10จะไปเขียนในกฎหมายบอกว่ามีพรรษา5แล้วให้เป็นอุปัชฌาย์ได้ไหมครับ กฎหมายก็ทำให้เป็นอุปัชฌาย์ไม่ได้เพราะมันขัดต่อวินัย แต่บางหนอาจจะเพิ่ม พรรษาขึ้นไปก็แต่อย่าต่ำกว่าที่พระวินัยกำหนด อันนี้ก็คือวินัย ในส่วนของ กฎหมายบ้านเมือง ท่านต้องได้รับการแต่งตั้ง พระอุปัชฌาย์สามัญได้รับการแต่งตั้งจากเจ้าคณะใหญ่อันนี้ไม่อยู่ในพระไตรปิฎก วิสามัญแต่งตั้งจากเจ้าสมเด็จพระสังฆราช และในการที่ท่านจะได้รับการแต่งตั้งท่านจะต้องเป็นผู้ฉลาดสามารถ พยัตตปฏิภละ ก็ต้องมาอบรมที่นี่แหละครับ โดยสมัชชามหาคณิสรเจ้าคณะภาคร่วมกัน ก็เป็นไปตามพระวินัยด้วย กฎหมายบ้านเมืองที่กำหนดให้ด้วย ถามว่า ถ้าท่านไม่ได้รับการแต่งตั้งท่านมีโทษ จำคุก1 ปี และผู้ที่ได้รับการบรรพชาอุปสมบทล่ะ โดยผู้ไม่ได้รับ การแต่งตั้งเป็นอุปัชฌาย์ก็ดีหรือถูกถอดถอนจากพระอุปัชฌาย์และไปให้การอุปสมบท ถามว่าผู้เข้ารับการบรรพชาอุปสมบทจากอุปัชฌาย์เถื่อนหรือถูกถอดถอนเนี่ยมีสถานะอย่างไรสสเคยถามผม เป็นพระปะ เป็นหรือไม่เป็น ฮะ ตอบให้ดีนะครับ สนามสอบที่นี่นะครับ ตอบตามแบบแผนขอโทษตามแบบฉบับ ไอ้แบบแผนในพระวินัยเขาไม่ได้บอกว่าให้เราตอบตรงนี้ท่านต้องอ้างแบบฉบับในการตอบ แบบฉบับในการตอบอ้าง กฎมส เขาเขียนไว้ครับ ว่า ว่าอะไรครับ39ถูกต้องครับ ผู้ที่ได้รับการบรรพชาอุปสมบทจากอุปัชฌาย์ในกฎข้อ37 38ถูกถอดก็ดีเป็นอุปัชฌาย์เถื่อนก็ดี ไม่มีสิทธิ์ได้ไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ อันพระภิกษุสามเณรจะพึงได้ ตอบแค่นี้ครับ ไม่ใช่หน้าที่ท่านจะไปวินิจฉัย เดี๋ยวเขาหาว่าท่านรู้เกินนะ ก็เขาเขียนไว้แค่นี้ท่านก็ตอบแค่นี้สิครับ ใครถามท่านต่อไปนี้ผมก็บอกว่าไม่ได้รับสิทธิประโยชน์อันภิกษุสามเณรจะพึงได้หมายถึงอะไรครับใบสุทธิได้ไหมครับ ห่มจีวรได้ไหมครับ แล้วคนที่ไม่มีใบสุทธิมาห่มจีวรต้องโทษอะไรครับแต่งตัวเลียนแบบ พระสงฆ์เราไม่ได้ต้องมาถามว่าเป็นหรือไม่เป็น ตอบตามแบบฉบับครับ แบบแผนในพระวินัย เก็บไว้ก่อน นะผม ถามอันนี้คือกฎหมายที่มันมากระทบกับพวกเรา จารีตครับ ผมพูดไปแล้วนะครับ แบบแผนในพระวินัย ในกฎหมายบ้านเมือง แล้วก็กฎหมายก็พูดเรื่องต่างๆเนี่ย ผมมาพูดถึงแบบฉบับหรือจารีตครับ ที่ท่านถือปฏิบัติ ท่านไปดูในพระไตรปิฎกหน่อยสิครับ เวลาอุปสัมปทาเปกขะเข้าไปหา พระอุปัชฌาย์พระสงฆ์เนี่ย ภาษาบาลีเขาใช้คำว่า อุกุติกังนิสีทิตวาอัญชลิงปักไหหะ ผมไปดูคำแปลของพระไตรปิฎกเขาแปลว่า นั่งกระโยง ประคองอัญชลีแล้วก็กล่าวว่า ขอคำอาจารย์ อุปชายโยเมภเตโหหิ ผมถามท่านว่า นั่งกระโยงคือนั่งยังไงครับ ฮะ นั่งยังไงนะ แล้วเวลาท่านสอนอุปชาท่านให้อุปสัมปทาเปกนั่งยังไง คุกเข่า แสดงว่าท่านบอกว่านั่งกระโยงคือคุกเข่าถูกไหม ถ้าท่านบอกว่านั่งยองๆทำไมไม่ให้นั่งยองๆล่ะ อันนี้แหละครับเรียกว่าจารีตครับคือแบบอย่าง เพราะประเทศเราเนี่ย ครูบาอาจารย์เขาไม่ได้ให้นั่งยองๆแบบหลวงพ่อคูณ จริงๆนะนั่งกระโยงต้องนั่งแบบหลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณนะเป็นแบบอย่างแบบฉบับแต่มีหนึ่งเดียวเลยไม่มีเป็นแบบอย่างแต่มีหนึ่งเดียวเลยไม่เป็นแบบฉบับ เดี๋ยวนี้มีใครนั่งแบบหลวงพ่อคูณบ้างอะแต่ดังดีนะครับ ผมไปเห็นแบบอย่าง ของการนั่งกระโยงที่ศรีลังกา ศรีลังกาเนี่ยมีนิกายใหญ่ที่สุดชื่อว่า สยามนิกายครับ แล้วทำไมชื่อสยามนิกาย เพราะในปี 2296 270 ปีมาแล้ว สมณวงศ์ในเมืองหลวงคือแคนดี้เนี่ย ของศรีลังกานะครับเกือบจะศูนย์ไม่มีอุปัชฌาย์บวชให้สมณเณรสรณังกร รอบๆแคนดี้เนี่ยพวกโคลัมโบเนี่ยเป็นเมืองขึ้น ของ ต่างชาติหมดแล้วเหลือเป็นเอกราชอยู่กลางเกาะ ไม่มี คณะสงฆ์แม้กระทั่งปัญจวัคคีย์จะบวช ให้สมณเณรโค้งชื่อสรณังกรเป็นพระ พระเจ้าแผ่นดินสมัยนั้นก็ถามสมณเณรสรณังกรว่าทำไมไม่บวช หาประชาไม่ได้ในประเทศเรา ถ้างั้นไปเอาประเทศไหนดี กรุงศรีอยุธยาสิพระองค์ เอาแล้วทำไมต้องกรุงศรีอยุธยา เพราะกรุงศรีอยุธยาเนี่ยสืบต่อจากสุโขทัย และสุโขทัยรับลัทธิสมัยพระเจ้าพ่อขุรามเนี่ยลังกาวงศ์ มาจากลังกามาไว้ที่สุโขทัยและมาอยุธยาเพราะฉะนั้นแบบแผนการอุปสมบทของกรุงศรีอยุธยามันก็คือแบบของ ลังกาครับ ถ้าจะได้ไปภูมิใจว่าทำไมเขาเลือกกรุงศรีอยุธยาเขาสืบประวัติอย่างนี้ ว่าลังกาไปฝากอุปสัมปทาวงไว้ที่ไหน เขาก็ส่งทูตมาครับ ในที่สุดสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ได้ให้เรือสำเภาบรรทุกพระอุปัชฌาย์คือพระอุบาลีพระอริยมุนี และก็คณะสงฆ์ รวม18รูปไปบวชสมณเณรสรณังกร ที่ แคนดี้ครับ ฟื้นฟูสมณวงศ์ขึ้นมา ต่อมาสมณเณรสรณังกรได้เป็นพระสังฆราช ตอนนั้นมีนิกายเดียวเขาเรียกสังฆราชเดี๋ยวนี้แตกเป็น3นิกายไม่มีสังฆราช เขาเรียกสังฆนายกคือมหานายกมีสยามนิกาย รามัญนิกายและก็อมรปุระนิกายไปจากหงสาวดีก็มีไปจากพม่าก็มี แต่นิกายใหญ่ที่สุดคือ สยามนิกาย ถ้าท่านอยากจะไปกราบพระธาตุเขี้ยวแก้วเนาะองค์ที่ถือกุญแจนั่นแหละมหานายกะนั่นแหละไปจับเส้นให้ดีครับ ได้ไหว้พระธาตุเขี้ยวแก้วคนไทยนี่ไปทางเส้นนี้ครับเอาย่ามไปถวายจีวรไปไหนได้กราบพระธาตุเขี้ยวแก้วครับผมทำมาแล้วครับ ได้ไปดูโอ้ถ้าไปจากประเทศไทยนี่ชอบเหลือเกินเนี่ยพวกเดียวกันท่าน ทีนี้ผมก็เป็นพวกสอดรู้สอดเห็นดิ เวลาท่านบวชน่ะ ท่านใช้อะไร จารีตใช่ไหม อุกาสะหรือเอสาหัง ท่านเดาได้ไหม สยามนิกายในอลังกาใช้อะไรครับอุกาสะครับ แบบอุกาสะเลย โอ้ ตกลงที่อุกาสะเนี่ยมันอยู่ที่อยุธยาแล้วไปที่ลังกาหรือลังกาเอามาไว้ที่สุโขทัยแล้ว เอากลับไปผมก็ไม่รู้ครับ แต่รู้ว่าท่านใช้อุกาสะ แล้วนั่งยองๆนั่งกระโยงนั่งยังไงผมก็ เขาก็ให้เกียรติผมไปนะไปดูร่วมในพิธีในคณะสงฆ์ นั่งกระโยงคือ เหมือนไม่ใช่นั่งยองๆนะครับ นั่งยองนี่ ท่านเอาส้นเท้าวางกับพื้นปลายเท้าอยู่กับพื้นถูกไหมแต่ชันเข่าไว้ที่อก นั่งยองๆเหมือนโยมใส่บาตรนั่งข้างทางเนี่ยเอาเหยียบเต็มเท้า แล้วก็เอาเข่าชันไว้ที่อกนั่งยองๆบ้านเรา แต่ศรีลังกาไม่ใช่ครับเขานั่งเหมือนไก่ครับ นั่งเหมือนไก่คือเอาปลายเท้าจิกลงบนแผ่นดิน ยกส้นเท้าขึ้น แล้วเอาเข่าไว้ที่หน้าอกคือนั่งยองๆว่าเหมือนบ้านเรา ต่างอย่างเดียวคือเอาเข่ายกขึ้น ท่านทำได้ไหมครับ ขมำนะครับหรือไม่ก็หงายหลัง นาคลังกาก็ทำไม่ได้ครับ แต่เขาตีความอย่างนั้นเขาก็นั่งแบบไก่ครับ เอาปลายเท้าเนี่ยจิกแล้วก็ยกส้นขึ้น แล้วก็เอาเข่าชันขึ้น พระพี่เลี้ยงต้องมาจับ ตรงเนี้ย กัน หัวขมำไปชนอุปัชฌาย์ครับ เอาเฉพาะในพิธีนั้น เขาตีความอย่างนั้นเป็นจารีตครับ นั่งกระโยก แต่ของเรานั่งกระโยกยกเข่าขึ้นมันหวาดเสียวใช่ไหม เราก็กดเข่าลงสิครับ แต่ปลายเท้าเรายัง ยกขึ้นเหมือนลังกานะ เห็นไหม ปลายเท้าเราลงพื้นส้นเท้าเราไม่ลงนะ เวลาเรานั่งคุกเข่าอะ ปลายเท้าจิก เอาบั้นท้ายเราทับเข่าไอ้ทับส้นเท้า และเอาเข่าเนี่ยแทนที่จะยกขึ้นถ้าท่านยกเข่าขึ้นเป็นลังกา แต่ประเทศไทยมีนวัตกรรมครับ กดเข่าลงไปเพื่อความปลอดภัย นี่ แล้วเราบอกว่าใครถูกใครผิดครับ ให้เป็นไปตามจารีตแห่งลัทธินิกายสงฆ์ครับ อ่ะ นี่คือตัวอย่าง สุดท้ายครับ ผมก็ พอเขาบอกว่าอุกาสะ นะศรีลังกาบอกว่าอุกาสะวันอุกาสะเนี่ย ในการขอบวช ก็ฟัง คำขอบวชเขาใช้คำว่าสัพพทุกขนิสรณะนิพพานะมันมาเป็นชุด เอ้าแล้วประเทศเรามีเอสาหังอ่ะ นี่แหละครับที่ระเบียบมหาเถรสมาคมเนี่ยว่าด้วยการปฏิบัติหน้าที่ประชาจึงบอกว่าต้องเป็นไปตามหน้าที่ นิกายสงฆ์ไม่ใช่ไปฝืนฝังแก้ตรงนั้นตรงนี้ แล้วถามว่าใครถูกใครผิด พอใครถูกใครผิดปุ๊บมันจะกลับไปแบบแผนครับ พระวินัย ไปเช็ควินัยดูครับ วินัยปิฎก ในวินัยปิฎกเนี่ย การขอบวช ที่มาเป็นเอสาหังมีข้อวิจารณ์ว่าบวชหน้าไฟบวชอะไรมันจะต้องเป็นสัพพทุกขนิสรณะเพื่อออกจากทุกข์ทั้งปวง นิพพานะสัจฉิกรณัตถายะทำให้แจ้งเพื่อนิพพานเหรอ มันถูกเหรอ มันก็เลยมาเป็นเอสาหัง ถามว่า แล้วเราเอาแบบ สัพพทุกขนิสรณะมาจากไหน ในพระไตรปิฎก ตอบให้มีแบบแผนครับ นั่งนิ่ง แบบแผนคืออะไร ในพม่าครับ เขาไม่ใช้ก็สัพพทุกขนิสรณะนิพพานะ เขาใช้คำว่าสักกละวัตตะทุกขนิสรณะสักกละวัตตะนะครับ ทุกขนิสรณะออกจากทุกข์ในวัฏสงสารทั้งสิ้น ของเราเป็นสัพพทุกขนิสรณะของพม่าเป็นสักกละวัตตะทุกขนิสรณะนิพพานะสัจฉิกรณถายะเอ๊ะแล้วทำไมมันใช้อย่างนั้น คำตอบนะครับให้มีแบบแผนในพระไตรปิฎก ไปดู ท้ายธรรมจักรกับปวัตตนสูตรครับ ในวินัยปิฎกที่บันทึกธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเนี่ย ปัญจวัคคีย์ ฟังธรรมจักรได้ดวงตาเห็นธรรมขอบวชครับ ขอบวชกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงประทานอุปสมบทด้วยเอหิภิกขุปสัมปทา ในคำ ประทานอุปสมบทเอหิภิกขุปสัมปทาพระพุทธเจ้า แยกเป็นสองกลุ่ม ต่อมาเนี่ยนะครับ กลุ่มไหนที่เป็นพระอรหันต์แล้วตรัสสั้นๆว่าเอหิภิกขุ จงเป็นภิกษุมาเถิด แต่รูปไหนยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์แค่เป็นแค่โสดาบันอย่างพระอัญญาโกณฑัญญะ จะมีเพิ่มเข้าไป ไอ้คำเพิ่มนี่แหละครับ เป็นที่มาของสัพพทุกขนิสรณะ นิพพานะสัจฉิกรณัตถายะเพราะพระอัญญาโกณฑัญญะ ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ต้องนิพพานะสัจฉิกรณัตถายะ ถามว่าคำเต็มๆในพระไตรปิฎกว่าอย่างไรครับ จะเอหิภิกขุ ประธานอุปสมบท เอหิภิกขุจงเป็นภิกษุมาเถิด จะระพรหมจริยัง จงประพฤติพรหมจรรย์ สวากขาโตธัมโม ธรรมะอันเรากล่าวไว้ดีแล้ว สัมมาทุกขัสสะอันตะกิริยายะ วลีนี้นะครับ ธรรมะอันเรากล่าวไว้ดีแล้วจะละพรหมจริยังจงประพฤติพรหมจรรย์ สัมมาทุกขสะอันตกิริยายะคือบวชเพื่ออะไรครับเพื่อกระทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบ ประโยคนี้ครับ เป็นที่มาของ แบบแผนเป็นที่มาของ อุกาสะ ถามว่าแล้วเอสาหังเอามาจากไหน จำง่ายๆนะครับอุกาสะเอามาจากการประทานอุปสมบทแก่ปฐมสาวกคือท่านอัญญาโกณฑัญญะ ส่วนเอสาหัง สืบค้นไปมีหลายช่วงแต่ที่เหมือนที่สุด เป็นคำขออุปสมบท ที่ ปัจฉิมสาวก ได้ขอกับพระเจ้าก่อนปรินิพพานครับ ใครปัจฉิมสาวกครับสุภัททปริภาชกในมหาปรินิพพานสูตร สุภัททปริภาชก ถามคำถามพระพุทธเจ้าแล้วได้รับคำตอบพอใจแล้ว ได้ขออุปสมบท ได้ทันเป็นสาวกทันเห็นพระพุทธเจ้าได้บวชมีพระพุทธเจ้าเป็นพระบูชาเป็นรูปสุดท้าย คำขออุปสมบทว่าอย่างนี้ครับ เอสาหังนี่เขากราบทูลพระพุทธเจ้าครับ เอสาหังพันเต ภควันตัง สรณังคัจฉามิ ธัมมันจะภิกขุสังขันจะ นี่ประโยคที่หนึ่งครับ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้าขอถึงพระผู้มีพระภาคพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ประโยคที่สองครับคำขออุปสมบทตามมา ละพยาหังพันเต ภควะโตสันติเก ปัปพัชชัง ละพยาละพยังอุปสัมปทัง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ พึงได้การบรรพชา การอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า คำในพระไตรปิฎกว่าอย่างนี้ครับ พอมาเป็นคำขออุปสมบทในสมัยปัจจุบันพระพุทธเจ้าปรินิพพานหรือยังครับ ตอนนี้ ปรินิพพานแล้วเพราะฉะนั้นต้องเพิ่มคำว่าอะไรครับ สุจิระปรินิพพุตัมปิตังภควันตัง สรณังคัจฉามิขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น แม้จะปรินิพพานไปนานแล้วอันนี้เพิ่มเข้ามานะครับ สุจิระปรินิพพุตัมปิตังภควันตังสรณังคัจฉามิธัมมันจะสังฆัญจะ ละพยาหัง พันเต แทนที่จะเป็นภควโตสันติเกต่อพระพักต่อหน้าพระพักเนี่ยใช้คำว่าอะไรครับ ธรรมวินเยภควโตธรรมวินเยปัปพัชชังละเพยยังอุปสัมปทัง ขอให้ได้การบรรพชาอุปสมบทในพระธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าแก้ตรงนี้ไม่ใช่สันติเก ธรรมวินัยคำว่าธรรมวินัยปัจจุบันเราแปลว่าอะไรครับศาสนาครับ ขอการบรรพชาอุปสมบทในศาสนา ของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้น ตอบให้มีแบบแผนว่าอุกาสะก็ดี เอสาหังก็ดีมาจากพระไตรปิฎกด้วยกันทั้งคู่ อุกาสะ สัพพทุกขนิสรณะมาจากการคำประทานที่พระพุทธเจ้าประทานอุปสมบทแก่ปฐมสาวก ส่วน เอสาหังมาจากคำขออุปสมบทของปัจฉิมสาวก ดังพรรณนามาพอสมควรแก่เวลาครับ